บ้านทะเลหมอกภูลังกาครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Road Trip คนเดียวเที่ยวภาคเหนือตอนบนนะครับ EP นี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปภูลังกาจังหวัดพะเยานะครับ เจอน้องแมวหนึ่งตัวไม่รู้เป็นแมวจรจัดหรือเปล่าเดี๋ยวผมมีไข่ต้มผมจะเอาให้กิน เด้เอา ร้องทำไมอ่ะร้องแล้วก็ไม่กินร้องเรียกเหมือนอยากกินอะไรสักอย่างอ่ะแต่พอให้ก็ไม่กินโอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับ
There's a place I have never been on the cover of a magazine, alright.
วิวข้างทางครับงดงามจริงๆเชียวเสียดายสายทริปหลายๆคนก็น่าจะพลาดนะครับเพราะว่า พอถึงบ่อเกลือกันแล้วก็จะโค้งรถกลับ ถ้ามาอีกหน่อยก็จะได้เห็นวิวแบบนี้วิวสวยๆที่ไม่ค่อยมีคนพลุกพล่านเราสามารถถ่ายรูปได้อะไรเงี้ย ดูสวยมากสวยไม่พอขับอากาศเย็นเย็นก็แวะแป๊บเดียวแวะถ่ายรูปพักรถแล้วก็เดี๋ยวจะขับต่อแล้วอีก17กิโลเมตรถึงอำเภอเฉลิมพระเกียรติเขตชายแดนไทยลาวครับไม่เคยเห็นเขตชายแดนไทยลาวเราก็จะแวะไปถ้าเปิดประเทศเมื่อไหร่มีโอกาสผมก็อยากจะไปเที่ยวลาวเหมือนกัน อยากไปเที่ยวสาวลาว <laughs> โอเค แล้วเจอกันที่เฉลิมพระเกียรติครับผม ถึงแล้วทุกคนสวิตเซอร์แลนด์เมืองน่าน ดู สวิตเซอร์แลนด์เมืองน่าน ใครเขาช่างตั้งชื่อ ตาม Google Map มาเลยครับเป็นทางลูกรังห่างจากอำเภอเฉลิมพระเกียรตินิดเดียวครับประมาณ6กิโลเมื่อกี้ผมลองแวะเข้าไปดูที่ชายแดนไทยลาวแล้วครับมันไม่มีอะไรมันไม่มีแม้กระทั่งป้ายที่เขียนว่าไทยลาวเลยผมเลยไม่ได้แวะก็เลยออกมาแล้วก็แวะสวิตเซอร์แลนด์เมืองน่านตอนนี้บ่าย 2แล้วอ่ะเดี๋ยวจะไม่ทันภูลังกาซะแล้วเดี๋ยวมืดอีกเดี๋ยวเหมือนเมื่อวาน โอเคเดี๋ยวผมถ่ายรูปแล้วก็ ขับต่อ
Love's got me thinking you were in here up in the clouds, 'cause there ain't nobody else than you. With sparkles when we meet, gold dust on my cheeks, 'cause there ain't nobody else than you.
All those daydreams and wishes to overcome. Oh, that's all about you. Empty promises could even be my friends again.
เดี๋ยวก่อน ไอ้ฝนบ้า มึงจะตกต้อนรับการจะถึงทุกวันเลยหรือไง ฮะ โอ้โห มา3 วันจะถึงที่พักทีไรตกต้อนรับตลอด เมื่อวานก็ตก โอ้โห แย่แย่แย่ ถึงแล้วทุกคนหาที่กางเต็นท์ก่อน
ติดต่ออะไรคะ
ครับ ลานกางเต็นท์นี่เต็มหรือยังครับ
ร้านไม่เต็มค่ะ
อ๋อ จะกางเต็นท์นะครับ
กี่ท่านคะ
คนเดียวครับ
คนเดียว100 บาทค่ะ
ครับ
เดี๋ยวรบกวนกรอกข้อมูลให้หน่อยนะคะ
ได้ครับ นี่ครับ โอ้ย อีกแป๊บเดียวเขาก็จะปิดแล้วนะทุกคนโหเกือบไม่ทัน เกือบ6 โมงแล้ว ได้ที่นอนแล้วเว้ย เอาเป็นว่าขอไปกางเต็นท์แล้วกินข้าวก่อนครับ หิวข้าวมากๆ ข้าวกลางวันยังไม่ได้กินเลย รีบ เดี๋ยวเรื่องชมวิวเอาไว้พรุ่งนี้ละกัน เดี๋ยวขอตัวไปกางเต็นท์ก่อน ค่ำแล้ว ข้างนอกตอนนี้ ฝนตกครับทุกคน พรุ่งนี้เราคงได้แบบ เจอหมอก เต็มๆแบบ ขาวโพลนแน่ๆ เพราะว่า ฝนตกไง อากาศมันเย็น เอาเป็นว่าคืนนี้พักผ่อน หวังว่าพรุ่งนี้เช้าฝนจะไม่ตก วันนี้ก็ขอพักผ่อนเท่านี้ครับ เพราะว่าขับรถมาค่อนข้างที่จะปวดหลังมากๆเลย เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับผม หมอกลงจัดเลยทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา 4:30 เฮ้ย อากาศค่อนข้างเย็น อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เพราะว่ามันต้องมองด้วยตาเปล่า Good morning ทุกคนเช้าแล้วนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ 8:30 นะครับ คือข้างบนน่ะข้างบนนู้นยังมีหมอกอยู่แต่ ข้างล่างอ่ะหายไปหมดแล้วผมไปถ่ายมาเมื่อเช้าแล้ว ก็ ตอนนี้เดี๋ยวกินข้าวเช้าไม่ใช่ข้าวเช้าหรอก ของเจ้าเดิมอาหารญี่ปุ่น เดี๋ยวจะพาไปเดินดูรอบๆว่าเราอยู่ที่ไหน นะครับ ตอนเช้าอ่ะผมบินโดรนบินถ่ายรูปอะไรเรียบร้อยแล้ว ชมภาพได้ไม่ต้องห่วง นี่เมื่อวานติดค้างกันไว้นะครับ มืดก่อน ไม่ได้ถ่าย เพราะว่า มืด มาถึงก็ค่ำกางเต็นท์แล้วก็ฝนจะตกด้วยเมื่อวานก็เลยรีบเลยไม่ได้ถ่ายอะไรให้ดู นะครับ ติดค้างกันไว้ นี่วิวผาช้างน้อยใช่ไหมอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยผาช้างน้อย เรามากางเต็นท์กันที่ บ้านทะเลหมอกนะครับภูลังกา เหนื่อยมากเมื่อกี้ยกของ เดี๋ยวผมจะ พาไป เดินดูบรรยากาศนะครับ เพราะว่า ทำไมถึงไม่ถ่ายเมื่อวานหนึ่งค่ำแล้วแสงมันไม่ค่อยมี สองก็คือ เหมือนวางแผนนะแต่จริงๆแผลก็คือ แบบเรารอให้เขาเอาเต็นท์ออกให้หมดครับ เพราะว่า มันบังวิว <laughs> เนี่ยครับตรงนี้ก็จะเป็นแคร่นะครับไว้กางเต็นท์ แต่แค่นี้ผมไม่รู้ราคานะครับ แต่ถ้ากางเต็นท์ กับดินนี่100 บาทต่อคนนะครับ ทางรถนะครับ ก็ถ้ารถ ยางไม่ค่อยกันลื่นเท่าไหร่ก็แนะนำว่าอย่าเอาลงมานะครับ เพราะว่าเอาขึ้นยากมากขนาดผมแค่มอไซค์ คันเดียวไม่ได้บรรทุกอะไรเอาขึ้นยากมาก เมื่อวานก็ลงมาเกือบล้ม ดีนะโชคดีที่ล้อไปขัดหิน มันก็เลยหยุด นะครับ วิว นะตอนนี้วิวตอน 10 โมงเมื่อเช้าตรงแถวๆนี้จะเป็นทะเลหมอกหมดเลยครับ ก็จะได้ดูภาพตามอินเสิร์ตนั่นแหละ <laughs> ทะเลหมอกอยู่ยาวถึงประมาณ 9 โมงครับ แล้วก็หาย ตรงโซนนี้จะเป็นลานกางเต็นท์ทั้งหมดเลย นะครับ บรรยากาศ ตอนค่ำๆครับผมมาถึงก็อากาศเย็นตอนนี้ก็ยังอากาศเย็นอยู่ขนาด10 โมงแล้วนะครับ10 โมงแล้วอากาศก็ยัง เย็นๆมีลมพัดมานะครับแต่ถ้าแบบว่าโดนแดดก็อาจจะร้อนหน่อยแต่ถ้าอยู่ในที่ร่มเย็นแน่นอนครับเมื่อวานมาถึงฝนตกต้อนรับแบบวิวสวยมากแล้วก็ตอนเช้าตอนประมาณตี 4นะครับตั้งแต่4 ทุ่มแหละจริงๆอ่ะตั้งแต่4 ทุ่มยันตี 4ครับหมอกลงตรงนี้หมดเลยแต่ถ่ายผมไม่ได้ถ่ายให้ดูครับเพราะว่าฝนมันตก แล้วก็มีปัญหากับ เต็นท์ที่น้ำซึมเข้ามาครับโอเคนะครับถ้าใครอยากมาที่นี่ก็ ฉีดวัคซีนให้ครบก่อนนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ลองติดต่อไปที่เพจบ้านทะเลหมอกภูลังกาดูครับว่าเขาก็จะมีรายละเอียดว่าต้องฉีดวัคซีนอะไร เท่าไหร่ราคาค่ากางเต็นท์บนแคร่กางบนพื้นหรือว่ามีห้องพักอะไรเงี้ยครับว่าราคาเท่าไหร่ สำหรับคนที่อยากนอนสบายก็ไปนอนห้องพักครับสำหรับคนที่สาย ลำบากลำบากหน่อยก็กางเต็นท์100 บาท อย่างผมนะครับเพื่อประหยัดตังค์ โอเค เอาเป็นว่าเราจบทริป Road Trip คนเดียวเที่ยวภาคเหนือตอนบน ที่ภูลังกาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไป